สบายดีพี่น้อง สุขสบายดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เฮาสิเฮ็ดหมกหนูไปขายพี่น้อง หนูไปใส่แห้วได้มาบางเช้า ได้ใส่บ่วงได้มาสองสามโตพี่น้อง บ่าวปรีชากำลัง
สบายดีพี่น้อง
กำลังเผาอยู่
หมกขนหนูพี่น้อง
เพื่อสิแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ไปใส่เป็นเดือนหักที่ได้หนูโอเค
มันหักกะออกบ่ ได้สามโตพี่น้อง คืนเดียวได้สามตัวแล้วจ้า หนูพุกพี่น้อง หนูธรรมชาติ หาจากธรรมชาติ แล้วก็สิหมกไปขายให้เด็กน้อยไปขาย ให้เด็กเล็ก ให้แม่ค้าน้อยกับพ่อค้าน้อยไปขายพี่น้อง ถอดหนังแล้วก็เผาพี่น้อง เผาก่อนค่อยเอาไปคั่วนะจ๊ะ หนูธรรมชาติพี่น้อง บางคนก็บ่กินเด้อหนู บางคนก็กินจ้าพี่น้อง
กินเบิด
แต่นางน่ะกินนะจ๊ะ
กินเบิดทุกอย่าง
หนูธรรมชาติบ่แม่นหนูเลี้ยงพี่น้อง
โอ้ หนูเลี้ยงกับต้น
หนูเลี้ยงสิตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
โอ้ สามีก็โตละ 200 ไปเลย
ตัวใหญ่กว่านี้ หนูเลี้ยง พวกหนูพุกนี่ตัวใหญ่ๆ หาวขาหาวขานี่
ตัวละโล โลกว่า
เผาแล้วก็สิมาคั่ว แล้วก็สิมาผัก ผัก ผัก พี่น้องเอ้ย สิหมกใส่หัวปีพี่น้อง สอบถามข่าวข่าวคนลักมันก่อนนะพี่น้อง มีนะจ๊ะพี่น้อง คนลักมัน เขาเจ้าไปลักก้นมันแหละพี่น้องเอ้ย สงสัยมันเฮาก็สิบ่ได้ไปนอนเฝ้าบ่พี่น้อง เฝ้าก้นขาย พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้เฮากะได้คั่วหนูมาแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า หนูสามตัวนะจ้าพี่น้องจ้า อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ๋ย มีหยังก็กินนะพี่น้องเอ๋ย อย่าดราม่าเด้อว่ามันเป็น <laughs> กินเบิดแหละ คนบ้านนอกคอกนาหากินจากธรรมชาติ หาหยังได้ก็กินหยังแหละจ้าพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ซื้อปานใดเนาะ คันว่าซื้อกะ มันก็สิบ่มีให้ซื้อคือทางเมืองกรุงเมืองไกลเนาะ มันแบบว่ามีทุกอย่าง อยากซื้ออย่างนี้ แต่บ้านนอกนี่ต้องหากินนะจ๊ะพี่น้อง คันซื้อก็ต้องรอมื้อตลาดจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือเป็นหนูที่บ่าวปรีชาไปใส่บ่วงมาเมื่อคืน ก็ได้มาทั้งหมดสามโต เฮาก็สิหมกขายเนาะ ให้เด็กๆเอาไปขายพี่น้อง ทางนี้เฮากำลังสิคั่วพี่น้อง ต้มน้ำ ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่พริก ใส่ข่า ใส่ตะไคร้นะจ๊ะ ใส่มะขามจ้า แล้วก็สิคั่วกินเช้าเนี่ยจ้ะพี่น้อง ส่วนหมกก็สิหมกไปขายจ้ะ
นี่ก็สิย่าง โอ้ย
ขั่วมันละสิย่าง
ย่างนำ ขั่ว อยากกินย่าง นี่ก็สิขั่วหนึ่งตัว
สิขั่วสิผัก ผักชูรส ใบชูรส ต้นหอม
ผักแป้งนัว ทางลาว
ส่วนหมกกะสิหมกใส่หัวปี เนื้อหมูลงไปนะจ๊ะ เนื้อหนู เนื้อหนู เนื้อหนู
เครื่องโตนะ เกือบเต็มถ้วย
ตัวมันใหญ่นะ หนูธรรมชาติพี่น้อง
เครื่องใน ตับ
ใส่แห้วมาเป็นปีฮักกะสิถืกพี่น้องเอ้ย
ถืกก็ถืกพร้อมกัน
ถืกหลายตัวมันออกมาไล่กันออกมากินพี่น้อง อันนี้ก็คือสิเป็นขั่วหนูนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขั่วกินเช้าเลยนะจ้า ตัวเฮ็ดกับข้าวอยู่พี่น้อง ขั่วหนู ขั่วแล้วก็สิหมกจ้า
อาหารหายาก
หนูธรรมชาติ โอ้ หาบ่ยากหรอก ก็ซื้อกินแล้วก็แล้ว
ซื้อก็บ่อยากเสียเงินไปหาเอง หาเองก็สิยากแน่ เพื่อสิได้ เสีย
จ้ะ ใส่ผักลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ
อ่อมหนู
บ้านเอิ้นขั่ว ภาษาไทยเอิ้นอ่อม ภาษาลาวคือขั่วนะจ๊ะ ภาษาไทยก็อ่อมหนูนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กำลังสิสุกแล้วพี่น้อง
ผักชีลาวก็จักหน่อย
พอจุกๆ สุกแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ อ่อมหนูจ้ะพี่น้อง ขั่วหนูนั่นเอง ภาษาไทยก็เอิ้นอ่อม ใส่ปลาแดกนะ สิบ่เค็มบ่ ใส่ดุใส่ดันแท้
บ่นัว
นี่พี่น้องจ้ะ ใส่ปลาแดกแป้งนัวนะจ๊ะ เราก็จะย่างด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ย่างหนูด้วยนะจ๊ะ หนูนา พี่น้อง มื้อนี้กินอาหารป่าจ้ะ ตอนนี้กำลังเตรียมหัวปลีแล้วก็เตรียมผักหมกนะจ๊ะพี่น้อง สิหมกใส่ตะไคร้ ใส่หัวปลี ใส่ผักต้นหอม จ้ะพี่น้อง หมกแล้วก็ใส่น้องตี้น้องต้าไปขายจ้า สิมีคนซื้อบ่เนาะ แต่ว่าขายดีได้ขายตอนนั้นก็ขายดีๆ พี่น้อง หมกละ 20 30 ก็ว่าไป
ใช่ใช่กันนะ หัวไช หัวไช
ผักชี อันนี้คือแกงอ่อมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สาวลาวเอิ้นขั่ว ตอนแรกบ่ได้ใส่กะหล่ำนะ ก็ใส่กะหล่ำไปเมื่อกี้พี่น้อง มันนางมักกินกะหล่ำนะ เพิ่งไปเห็นกะหล่ำมาจ้านี่ค่ะ บางคนก็บ่กินเด้อหนูนี่ นี่จ้ะพี่น้อง
ทอดมาพริกโรงเรียนคือว่าหนึ่งเทศขาด ส่วนหนูเนาะ บ่ถึงตลาด
ตัดลำมันนี่บ่ เมื่อวานนี่บ่มีหนูขวัดกินมันบ่
จะป้อนขวดตะกี้
แต่พอจะป้อนขวัดนะ
โอ้ย งานน้อยมันขวัด ตัวได้แค่ปลาขวัดกินเนี่ย
มันหลายอยู่นาน้อยอะเนาะ สวนอ้ายอะแหละ คันว่าน้อย
กินตรงนี้กิน
สวนเหลือง
ใส่รวมมาถือเถื่อ
ถืกยาก
ใส่รวมเป็นเดือนมาถือนะ ถือตลอดค่ะ
กำลังเตรียมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
เอากุ้ง
หมูปิ้ง หนูปิ้ง หนูปิ้งกำลังสุกจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแท้แน่นอนจ้า นี่จ้ะหนูปิ้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ
พี่น้อง กินข้าวพี่น้อง
ข้าวกับคั่วหนูนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
อันนี้ปิ้งหนูไปเนาะ
คั่วหนู คั่วหนูยามเช้าๆ ตักไว้ให้ต้าตัก
มันหนูกันเลยเนาะ
แกงอ่อมหนูพี่น้อง
เดือนหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง
ก็สิถือ
บ่ได้ใส่ ใส่เป็นเดือนก็บ่ได้กิน มาใส่นี่มื้อเดียวได้กินค่ะ นู้นบ่ค่อยหลาย ไปอยู่ทางคลิปของอะไรก็
ธรรมศาสตร์
ต้องทำมาหากิน ไปถ่ายเธอละเป็น 20 30
อยู่ข้ามหรือเปล่า
อยู่ภู
จังหวัดน่านเลย อยู่แถวเหนือ มันจังหวัด
เหนือ คนไทยเขาบ่ค่อยหาแหละ
แต่แถวไฮ่นาแล้วมันหลายเรื่องเขา
นะ ไปแถวกาญจนบุรีแถวนั้นน่ะ จะหาปูหาปลา เขาบ่ได้ค่อยหาแหละ
อ๋อ
เขาบ่ได้หา
เขาหาพอได้กิน เขาบ่ได้หาอะไรนะ คนหาหน่อยอะ สำหรับเขาเฮ็ดงานแต่เขาบ่มี
คนหาหน่อย คนซื้อหลายนะ ปูปลาเขาบ่ได้หาหลายปานเฮาจังซี้ หาบัดคันหา บัดหาเบิดบ้านเบิดเมืองหั้นนะพี่น้อง
มันจะอยู่เนี่ย เฮ็ดขาย
แต่แม่น้ำ แม่น้ำน้อยๆ นี่ก็ปลาหลายอยู่จ้ะ
ปลาตั้งหลายอยู่พุ่น
ตัวปลาเคิงมีตัว 20 30 โล มันมีผู้หามันเนี่ย มันใหญ่ แค่แม่น้ำน้อยๆ หนึ่ง
มาปัญหาเบิดบ้านเนาะ
เบิดประเทศ เบิดบ้าน
หาบ้านใดก็หาเบิดบ้าน
ผู้ใดแคมคลองหาเบิด
เราไปขุดกบ ไปขุดเบิดบ้าน พอยามขุดกบอย่างเงี้ยไปในท้องนามีแต่คนขุดกบแหละ เต็มอยู่ พอยามเยือง ไอ้ยามใต้ยามเยืองอยู่ห้วยกา แซวแซวแต่อื่นๆ อยู่ คันยามขวดเขียดทรายกะบ่ได้ยัง ตะพังห้วยนี่มุ่นอุ้ยปุ้ย คนหากินนะพี่น้อง ตื่นมาต้องไปหากินแล้ว คนบ้านนอก คนชนบทจังซี่ อีกอย่าง เราก็บ่มีงานเฮ็ดนะ
อยากกินอ่อมเขียดน้อย
บ่ทันออกบ่
มันฮ้อนออกอยู่แล้ว
นี่คือเสียงฮ้อนอะ
ยังหอย
เป็นยังเขียดน้อยแล้วจังหวะพี่น้องมันหลาย แบบสวย
หนูมันมัน
คือบ่กินตัวปี
กินแล้วก่อน มาก่อนดู
สุก
ทั้งลวกทั้งตำ
เนาะ
เอากินเลย
ว่าสิได้ไปเล่นแก้ง แก้งน้ำไปงามๆ แบบเขาจะเห็นเป็นป่าสงวนแล้ว
ของอนุรักษ์
จดทะเบียนเป็นป่าแม่น้ำสงวนและวังสงวนพี่น้อง ไปใกล้บ่ได้แล้วบัดนี้ บ่อนที่บ่าวปรีชากับเจ๊พอลล่าไปหาปลาได้ปลาตองซุมื้อนั่นล่ะ เพิ่นสิเฮ็ดปีหน้านี่บ่มีบ่อนใส่แล้ว บ่อนเขาได้ปลาตองซุมื้อแหละพี่น้อง บ่อนนั่นแหละ เพิ่นเฮ็ดเป็นป่า เพิ่นเฮ็ดเป็นวังสงวนแล้ว เพิ่นเตรียมจดทะเบียนเขาเป็นวังสงวนแล้ว หาบ่ได้พี่น้อง
ไทยมันอยู่ไทย
เอา
ของเมืองลาว
เพิ่มดอกสีของเขาเบิด
ได้ว่าแกงไตอยู่นะ
บอกไปนี่คือเอาน้ำมันตัวมันหลาย
ใต้บ่ค่อยเป็นแก้งดอกของใต้อะ มันบ่งามแก้งเพิ่ม
ปีหน้าปลาตองทีไรต้องมีผู้หา
หาบ่ได้ วังปลาตองครับตรงนั้นพี่น้อง
อนุรักษ์ไว้เป็นแพร่พันธุ์ รุ่นลูกรุ่นหลานจะได้มี หนูมันวางไข่เลย น้ำมันเหลือ ความเหลือของน้ำนะ 50 เมตร
กับแป้งกับซ้ำสิแพ้
ในหลุมมันนะ 50 เมตร ความเหลือ ปลาใหญ่มันก็อยู่นั่นแล้วมันน้ำเหลือ
มันเป็นถ้ำแล้ว
เป็นถ้ำหินเป็น
บ่อนกับแป้งอยู่ซ้ำกับแป้งกับสิหลาย รสประหลาด
ถูกปลาอยู่ หอย
หอยสอกหอยทรายแล้วสิแผ่หลาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เวลาเขาบ่ได้นอนไป เคยนอนแต่กองแกง
ผักหอยใช่
ก็สิเป็นเขต
เอาไว้จะเป็นหยัง
เขตวัง
กองแก้ง กองน้ำไหลไป แต่ว่า
แกงเทิงเลยจ้ะ
มองทางเขาลงมาเนี่ย
แกงเทิงเลยจ้ะ แกงเทิงทำแล้วกับแป้งนะ ได้บ่
บอก เทิง ทางเทิงกับมองเฮาไปใส่เบ็ด มองสุดเบ็ดเขาใส่อันเนี้ย
ไอ้บอสพูด
เอาอยู่เขตแล้ว อันนี้ไปมาแล้ว
พี่น้องฝากบรรยากาศไว้สักนิดก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ขั่วหนูแซ่บแซ่บเนาะเอ้ย
ตับหมดแล้ว ไว้ให้น้องจ้า
ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องจ้า เฮากำลังสิหมกหนูเด้อพี่น้อง หมกไปขาย กำลังตำพริกตำกระเทียม
เคี่ยงเอาไปไว้
กำลังสิหมกหนูไปขายจ้า
ใส่หัวจิงไข่ไปเนาะ
แบ่งให้พี่น้องนะ
กินนำขายนำ แบ่งญาติพี่น้องนำ ผู้ละหมกสองหมก ก็สิได้หลายหมกอยู่พี่น้องเด้อ หนูถ้วยบักใหญ่นะ
ใส่หัวปีนะ
เพราะว่าเขาใส่หัวปีนำ ปีหัวเดียวหน่อยโพดบ่ปี
ซื้อ
เสียดายแล้วเขาบ่มัก
เขาจะมีแต่ผัก
<laughs> ค้าขายให้เนาะ
มีแต่ผักแท้เขาจะ
สิให้เด็กๆไปขายนะจ๊ะ
เพิ่นว่า